สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรถ Honda City นะครับวันนี้ลูกค้าเข้ามาทำการเพิ่ม BSM นะครับเป็นของ KANZEN นะครับแบรนด์ KANZEN ตรงนี้นะครับก็จะมีเรดาร์อยู่ตรงหลังรถนะครับส่งสัญญาณไปที่กระจกเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมอุปกรณ์ของ BSM กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเริ่มส่วนแรกเลยนะครับก็จะเป็นส่วนของตัวรับสัญญาณครับตัวนี้จะอยู่ตรงซ้ายขวาของหลังรถนะครับตัวนี้จะรับสัญญาณแล้วก็ส่งไปที่กล่องตัวนี้นะครับ พอรับสัญญาณไปที่กล่องตัวนี้กล่องตัวนี้ก็จะ แจ้งไปที่ไฟนะครับไฟว่า มีวัตถุมาจากฝั่งซ้ายหรือขวานะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟทั้งสองข้าง คือถ้ามีวัตถุปุ๊บเนี่ยไฟก็จะขึ้นเป็นสีเหลือง แต่ถ้าเราตีไฟเลี้ยวนะครับสถานะจะเป็นสีแดงก็คือว่าระวังอันตรายนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัววัดองศาของตัว เรดาร์ข้างหลังนะครับวัดองศาให้มันได้พอดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขายึดนะครับผม อันนี้จะเป็นขายึดเรดาร์นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับลำโพงเวลา ขึ้นสถานะสีแดงนะครับก็จะมีเสียงติ๊ดๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ชุดสายไฟนะครับ ชุดสายไฟที่รวมมาที่กล่องตัวนี้จะเป็นไฟซ้ายกับขวานี่นะฮะสองเส้นนี้ไฟซ้ายกับไฟขวาที่ส่งไปนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับก็สถานะของตัว BSM นะครับก็จะมีอยู่2สถานะก็คือว่าจะมีสี เหลืองกับสีแดงนะครับก็สถานะนะครับก็จะแจ้งอยู่ตรงนี้นะครับตรงกระจกเนี่ยเราจะยิงเลเซอร์เข้าไปด้วยนะครับเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็สีจะมีอยู่2สถานะนะครับก็คือสีเหลืองกับสีแดงนะครับ ก็เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย ก็จะมีเสียงด้วยนะครับระวังอันตรายก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนเลนนะครับก็ถ้าตีไฟเลี้ยวขึ้นแบบนี้ก็คือว่าระวังรถทางด้านหลังที่จะแซงมานะครับ รูปแบบการติดตั้งของ BSM ของ KANZEN นะครับก็จะมีอยู่อุปกรณ์อยู่3ส่วนหลักๆนะครับก็จะมีเรดาร์นะครับแล้วก็ตัวแสดงสถานะไฟแล้วก็เป็นกล่อง interface นะครับตัวนี้ก็จะทำงานร่วมกันนะครับผมก็รูปแบบการติดตั้งของ BSM นะครับก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับ ก็ถือว่าทำงานง่ายมากๆแล้วก็ไม่ใช้เวลานานเกินไปนะครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อร้าน Thaicar-shop ได้หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับสวัสดีครับ